ต้นละมุด ต้นนี้เคย ต้นโทรมเพราะว่า หนอนแมลงมากิน ยอดใบจนเหลือแต่กิ่ง และใบเล็กน้อย ก่อนหมดเลยครับสังเกตใบเขียวๆแบบนี้ก่อนหมดเลยเพราะหนอนแมลงมากิน ก็เลยเจอสูตรนี้เข้าไปครับ สูตรน้ำหมัก หมักด้วยใบสะเดา หมักทิ้งไว้สัก เยอะๆครับอันนี้ถัง200 ลิตร ก็หมัก ทิ้งไว้ ใบสะเดาผสมยาเส้นสัก1 กิโล เหล้าขาว1 ขวดเล็ก ผสมกันไว้หมักไว้สัก3 คืน เอามาใส่ บัวรดน้ำก็ได้ครับ สัก20 ลิตร น้ำบัวรดน้ำ20 ลิตรก็ใช้ น้ำหมักนี้สักแก้วหนึ่งครับหรือว่า100 ซีซีผสมมะลดลาด ฉีดพ่น ใช้ถังฉีดก็ได้พ่น เขาก็จะแตกใบนี่ครับต้นละมุดแตกใบมาใหม่ๆ ได้ผลครับถ้าเราไม่ฉีด ใบสังเกตใบเก่า เพราะนานๆจะเข้ามาดูแต่ละสวนครับ สวนเล็กสวนน้อยหลายที่ก็เลยไม่ได้ดูแลทั้งหมดใบเก่าจะก่อน แมลงแทะจน ต้นไม่ค่อยอยากโตเราก็เลยใช้น้ำหมักพ่น ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวว่าจะเอาน้ำหมัก ผลไม้มาใส่เอาน้ำหมัก เศษพืช หยวกกล้วยมาใส่สักหน่อย ยังไม่เร่งให้ออกผลครับน้ำหมักผลไม้ยังไม่ใช้ ก็แตกยอดออกมาดีครับสักพักพอใบเขาเริ่ม มันเข้มๆหรือเรียกใบเพสลาดแบบทุเรียนเราก็จะเริ่ม ใช้น้ำหมักผลไม้ ให้เขาสะสม เปิดตาดอกสะสมอาหาร เพื่อจะได้ ออกดอกออกผลได้ ใบก็ออกอ่อนๆสี ใหม่ๆครับสีแบบนี้เพิ่งออกมาใหม่ๆอันนี้กิ่งล่างไม่มีเหลือใบเก่าไม่เหลือนะครับ นี่เป็นใบใหม่เหลือมาเล็กน้อย ใบเข้มๆ ก็ถ้าไม่ค่อยดูแลแมลงกินไม่เหลือครับ หนอนแมลงกลางคืน สังเกตช่วงเย็นๆจะบินกันรอบต้นไม้ รอบต้นพืชผัก คืนเดียวเขาก็ กัดก่อน ใบแทบจะโกรน พูดจำพวกแมลงผีเสื้อ ก็ฝากไว้ครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับการดูแลพืชผลทุกชนิด หรือผัก ให้ใบสวยงามไม่ถูกแมลงหนอนรบกวน ด้วยน้ำหมักชีวภาพ ไล่แมลงปลอดสารพิษ น้ำหมัก ใบสะเดา ยาเส้น และเหล้าขาวครับ ฉีดโดยไม่ต้องจับใบก็ได้ครับ น้ำยาจับใบจะใช้ น้ำยาล้างจานก็ใช้ได้ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พามาดูต้นละมุดแตกใบอ่อน สวัสดีครับ